I'm gonna look so good.
หยองจะใส่นี่ไป
ให้ต้องมา โอเค
เอา
โอ้ปฏิโทโอ้โหว้าว ทุกคน
เอาแล้วจะใส่หยักกาอยู่
ครับ
แล้วจะใส่
ใส่ได้
ไอ้เสื้อกันหนาวได้แล้ว
ครับ
มันจะไอ้หนาไปหรือเปล่า
มันใบอย่างนี้เฉยๆ
ไม่ได้หนาวจะตาย
ทุกคนดูน้องเอาน้ำมันผมไป
น้องเอาน้ำมันผมไป
ผมใส่ไม่ได้ก็มันจะฟูทุกคน
มันจะฟู น้องไปแต่เช้าไงเขาไปซ้อมแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็ไปโรงเรียนเลยที่นู่น <laughs> ความสุข
ห่อข้าวทุกคน
โอ้ยนักศึกษาห้องแต่เขาเนาะ
มันอันนี้ดูมีปลาแซลมอน
ได้ละ ได้ลักซ์กับกรันซาเกะ
บวบ โอเค
บวบแล้วก็แครอท
อร่อยมากอันนี้มันมีมันฝรั่งทุกคนอร่อยมาก
ไม่มีเมื่อวานแม่ทำมันบด
อ้าว
แต่ว่าเล็กไม่ชอบเอามันบดห่อไง
ไม่เอา ไม่แต่ว่ามันอร่อยมากทุกคนอันนี้
เออ
ผมครับ
นี่อะไร
อันนี้ แตงน้ำผึ้ง
แตง
ผมครับ
วันนี้จะสายอีกใช่ไหม
ครับ จริงๆเมื่อวานจะใส่ด้วยแต่ว่าทุกคนเมื่อย
ทุกคนเมื่อยก็เลยกลับบ้าน
เพราะว่า
อันนี้อะไร
เค้กแครอท
เค้กแครอทไป
ไม่ เอาตรงนี้
ต้องคอไปละบัตรอะ แล้วทำไมไม่เอาหมวกไป
เพราะมันฟูผมมันจะฟู
ใส่หมวกกันเหรอ ก็ใส่ไป ไม่หนาวเหรอ
ไม่ไม่พอผมใส่อันนี้หู นี่ใส่หูทุกคน
ใส่หูอย่างนั้นเหรอ โอ้โห อาฮาฟินเดอ
ไม่สามารถ
ดูสารแทงกันดูมอดอะไรอีกแก แทงกันดูมอด อะดูสกิด ไม่ใช่ว่าแม่ทำแล้วตัวเองไม่กินนะ
ไม่ได้กินแต่ว่ากลับดึก
เหรอ ไม่ได้กลับดึกมากใช่ไหม
แค่แบบเป็น
เอา ไปฮะเดียฮาฟินเดอ เป็นแข็งทุกคนเอ้ย กลัว เดินนี่ต้องจิกเท้า ดีหน่อยเขาเอา ก้อนหินก้อนกรวดมาโรย ไม่งั้นแล้วก็ รองเท้าก็เอาไม่อยู่ หิมะมันตกลงมาอีกแล้วจ้ะทุกคน มาอีกแล้ว มีแต่น้ำแข็ง เดินนี่ดีกว่า <laughs> กลัวลื่น บรรยากาศทุกคน ฝนตกฝนตก หอมกรุ่นจากเตา กำลังฟูเลยทุกคน <laughs> น่ากินแล้ว ได้แล้วจ้า จุ๊บเตอ แหลมแหลมโอ้โห หอมกรุ่นจากเตา ขนมปังอบเชยสวยงามจ้ะ คนเดี๋ยวเราทำผัดกะเพรามื้อค่ำ พริกกระเทียม นี่เราทอดไข่ดาวไปเราเลยยังไม่เปิดไฟนะทุกคน คลูคิเลแท้ เหมือนเดิมวันนี้กินข้าวกับแมทธิว2 คน หมูสับสับเองจ้ะ กะเพราหน่อไม้ใส่หน่อไม้ด้วยทุกคน ผัดกะเพราผัดหน่อไม้ใส่หมูสับ กะเพราหมูสับหน่อไม้นั่นแหละ <laughs> เหมือนกัน ซอส รวมกันเลยจ้ะซอส ต่างๆที่ปรุงเป็นกะเพรานั่นแหละจ้าทุกคนไม่มีอะไรพิเศษนะแค่ใส่รวมกันเฉยๆ <laughs> นั่นแหละ เขียบหยิบหน่อไม้มาให้แม่หน่อย หน่อไม้เทเลยครับ หน่อไม้แบบเป็นไอ้นี่เลยนะทุกคน เรามาหั่นเอง โคโลเคเลในจักหน่อย
โคโลเคเล
ทำไว้ใครอยากกินก็กินไป ใครมาสายอะไรก็จะ มีกับข้าวรอ ถึงว่าไม่ได้กินด้วยกันแบบว่า ตั้งโต๊ะทำคลิปก็ เดี๋ยวก็ มากินกันจ้ะ ไม่รู้ว่า พี่พ่อเพิ่นสิกลับบ้านบ่แม่อเล็กนะสายอเล็กนะ
Pappa
อเล็กอะสายทุกคน น่าจะได้แล้ว กะเพราฝรั่งทุกคน กะเพราฝรั่ง อ้าวแอบซิม
Really?
เอาไปวางบนโต๊ะให้แม่เลยปะ ผัก กับข้าวแม่มันอยู่ใน ไมโครเวฟปะลูก เนี่ยเอาไป เสร็จแล้วทุกคน ผัดหน่อไม้ หมูสับหรือว่ากะเพราหน่อไม้หมูสับนะทุกคนนี่น่ากินไหม น่ากินเร็วจ้า ทางนี้ครับ เพราะว่าควันมันจะเข้ากล้อง
อืม ควร
ควัน ควัน
ควัน
โอ้โหน่ากิน น่ากินเลย
Sveriges Bus kan så være med påดี
เป็นไงอะซ้อม
โอ้เหนื่อยมากครับ
<laughs> ตายปะ
ได้
กินข้าวกับเขียบสองคนจ้ะทุกคนทักทายกันกินข้าวเล้งกันเด้อกะเพรา ผัดหน่อไม้หมูสับ ทำไข่ดาวให้แมทธิว1ฟอง ตักเอาตามชอบ ส่วนของเราเป็นน้ำพริกปลากระป๋องจ้ะทุกคนจ้ะก็คือตำปนปลากระป๋องนั่นแหละแต่ว่าเราเอาไปผัดเนาะ เราเอาไปผัดแล้วก็ได้เป็นน้ำพริกปลากระป๋อง <laughs> นั่นแหละทุกคนก็มีผักแค่นี้จ้ะข้าว
แค่นี้ครับ
ไปกินครับ
Egg
ตามชอบครับ
Jag blandar.
อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ ทอดไข่ดาวให้หนึ่ง
ให้มันแตก
<laughs> เจาะไข่แดงว่ะ จ้ะนี่ขนมที่ทำ ทุก ยังไม่ได้ชิมเลยแม่ยังไม่ได้ชิมแมทธิวก็ไม่รู้ด้วยว่าแม่ทำ ใช่ไหม
อืม ดูแล้วครับ
รู้ตอนนี้ไง
ดูครับ
อ๋อมาดูแล้วเหรอแม่เอาผ้าปิดไว้อะนะ แหละ ผัดกะเพราก็ไม่ได้ชิมแม่บอกให้แมทธิวชิมแมทธิวก็ลืมแม่ก็ใส่จานเลย
เอาแม่บอกให้ไม่เที่ยวชิมวะ เอาไม่ได้ยินนะครับ
เอ้า บอกเสร็จแล้วมาชิมผัดกะเพราให้หน่อยแต่เองก็นั่งเฉยก็เลยเอาใส่จานเลย
อืมจำไม่ได้
<laughs> เหรอ
ไม่ได้ยินครับ
ไม่ได้ยิน
โอเคชิมเลย
ชิมครับ ไม่รู้จะเผ็ดหรือเปล่า
อืมหืม โอ้ชอบจัง
ชอบจังอเล็กเขาขอมาเขาบอกแม่ขอซื้อไอ้ใบกะเพรา2กระถางนะเขาว่าเงี้ย
อืม
ก็เลยซื้อ2กระถางมา
อืม
ใบกะเพราที่เขาปลูกในกระถางอะมันแพงแพงทุกคน
แพงแพงทุกคน
กระถางหนึ่งตั้งเกือบ25โครนอะ
อืม
เราไม่ได้ไปซื้อแบบใบกะเพราของคนไทยไงเนาะ ไม่เป็นไรก็เอาตามร้านซุปเปอร์ที่มีอะไรก็ใส่อันนั้นจ้ะ
อืม อืมหืม จะกินเร็วมากวันนี้ครับ
จะกินเร็ว อ้าวแม่ยังไม่ได้กินเลยเด้ล่ะจะกินเร็วเลยบอ <laughs> เมื่อคืนนี้นอนไม่ค่อยหลับเนาะรู้สึกว่า กินในนี่อะลูกขนมอะ
อืม
แม่กินแค่2อันเองนะ
เอาขนมอะไรก่อน
ขนมไอ้ที่แม่มีห่อสีเหลืองอะที่กินแม่กินวันละอันอะ
อ๋อ อืม
มันหอมข้าวโพดแล้วอร่อยช็อกโกแลตใช่ไหม
อืม
กินไปตอน2 ทุ่ม
อืม
แม่คิดว่าอันนั้นน่ะไม่ทำให้แม่หลับมันมีน้ำตาลไง
ใช่
มารู้ตัวอีกทีก็คือดิ้นไปดิ้นมาพลิกซ้ายพลิกขวาไม่หลับไม่หลับไม่หลับมันจะหลับตอนที่แมทธิว จะไปซ้อมฟุตบอลน่ะ
อืม
แม่คิดว่าแม่จะหลับเอ้า
เอา
ได้ยินเสียงเปิดประตู อ้าวแมทธิว จะไปฟุตบอลแล้วเหรอ
อืม
ก็เลยไม่ได้หลับเลยทุกคน <laughs> คือมันจะ พอมันร่างกายมันไม่หลับทั้งคืนน่ะมันก็จะหลับช่วงเช้าช่วงตี 5ถึง6 โมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแมทธิวอ่ะมาเปิดประตู บอกว่าจะไปฟุตบอลใช่ไหม
อืม
ฮะก็เลยตื่นกับลูกเลยไม่ได้นอนเลยอ่ะทุกคน <laughs> อ้าวชิมน้ำพริกก่อน
น้ำพริก
น้ำพริกปลากระป๋อง
อืม
พริกปลากระป๋อง อร่อย
อืม
มีผักชีลาว
อืม
มีแตง
ขอบคุณนะ
ชิมไปค่ะ
กินไป
อร่อย
อืม อืม
น้ำพริกก็อร่อย
อืม
ฮะ
Ja.
นี่ลองกินน้ำพริกแม่ก่อน
Åh nej!
มัน เป็นปลากระป๋อง ตัวเองก็กินอยู่ในปลากระป๋อง
เอาจากนี้หรือจากนั้น
เอาตัวนี้
กินกับข้าวหรือกินแบบนี้
กินแบบนี้ก็ได้
อืม อร่อยตัว
เอา
<laughs> แซ่บ
ก็บอกแล้ว
อืม ขอ
เอาเลย
ผักชีลาวครับ หาง
ไม่อยากกินผัดกะเพราไง
อืม เข้าใจ
นี้แม่ก็ได้กินหลายวัน อร่อย
อร่อยมาก
อันนี้อเล็กก็ชอบเนี่ย
อืม
อเล็กเป็นคนที่ชอบกินปลากระป๋อง
อืม ขอบคุณเด้อ
โอ้ยตก
เอ้าไม่กินหรอ
กิน น้ำพริกปลากระป๋องไม่ได้แบบ บอกสูตรอะไม่ได้แบบ ทำคลิปไว้อะทุกคน
อืม
เดี๋ยวจะมีคนถาม ก็คือ เราเอา หอมกระเทียม พริกเขียวพริกแดงแล้วเอาไปคั่วทุกคนคั่วให้หอมคั่วให้สุก เสร็จแล้วเอามาโขลกใช่ไหม แล้วก็ เสร็จแล้วเราก็เอาไปผัดกับน้ำมัน เรายังไม่ปรุงเครื่องนะตอนโขลกอ่ะเราไปผัดใส่น้ำมันใช่ไหมทุกคน ผัดให้สุกไปเลยเสร็จแล้ว พอคิดว่าได้ที่แล้วอ่ะ เราก็เติมน้ำปลา ใครจะใส่น้ำตาลก็ได้นะแม่ใส่น้ำตาลไปนิดนึงไม่ใส่ก็ได้ทุกคนใส่ผงชูรส น้ำปลา เสร็จแล้วปิดไฟ เสร็จแล้วใส่บีบน้ำมะนาวใส่แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีแค่นั้นเราก็ได้น้ำพริกแบบน้ำพริกปลากระป๋องอะ จริงๆก็เรียกตำป่นปลากระป๋องได้เอาไปผัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อุ้ยอร่อยนะทุกคน
อืม
ว่าไปเด้อ อาหาร มันก็ได้แบบนี้ ใครไม่ทำเหมือนเราก็ไม่เป็นไรนะใครจะไม่ใส่อะไรเพิ่มก็ไม่เป็นไรนะ
อืม
แต่เราใส่ประมาณนี้จ้ะตามที่บอกก็อร่อยได้จ้ะ
อืม
ไม่แซ่บจ้ะ
ไปโรงเรียนวันนี้ทุกคน
เป็นไง
โอ้ มันน่าเบื่อนิดหนึ่งครับ
วันนี้วันเปิดเทอมแรกของแมทธิว
อืม
วันที่8มันน่าเบื่อนิดนึงนะครับ มันเหลืออีกตั้งปีหนึ่งนะครับจะจบม.6 นะครับ มันจิตอดได้บอละลูก
Jag vet inte.
ไม่รู้เลยใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
แต่มันรู้สึกไม่อยากไปโรงเรียนใช่ไหม
เย่
เย่ <laughs> ให้อย่างน้อยๆให้จบม.6 เลยละครับลูก
จะจบครับ
จะจบ แค่มันรู้สึกเบื่อเนาะ
อืม
มันไม่สนุกอ่ะ คุณครูเป็นไงบ้างอ่ะ
อ่ะ
คุณครูน่าเบื่อเหมือนกัน
อืม Gammel og kjedelig.
Kjedelig?
Ja. Mm.
Er det lærer er snill?
Nei, de
Streng?
ikke like oss.
De liker ikke din
Klasse.
gruppe, klasse. Hvorfor?
Nei.
Er dere ikke snill?
Jo.
Jo da.
Nei, jeg vet ikke.
Nei. Ja.
Ja.
<laughs> ถามแมทธิวว่าคุณครู อันใจดีบ่น่าฮักบ่ <laughs> คุณครูบ่ได้มัก อันนักเรียนเลยว่าซั่น <laughs> ถามว่านักเรียนบ่น่าฮักหวะ สงสัยอะไรแมทธิวว่า <laughs> ถ้านักเรียนดื้อคุณครูเขาก็หงุดหงิดนะลูก
อืม
เพราะที่นี่มันตีเขาตีเด็กเหมือนที่เมืองไทยไม่ได้นะทุกคน นั่นแหละ คือไม่ได้เปรียบเทียบนะ ตามที่เห็นเนาะ ตามที่เราเห็นก็คือ มันเป็นแบบนั้นอะ มันตีไม่ได้ไง โมโหได้แต่ทำอะไรเด็กไม่ได้อะไรเงี้ย ครูบางคนก็น่ารัก ครูบางคนก็ไม่น่ารัก ครูบางคนก็เข้มงวด
อืม
มันแล้วแต่ว่าเราจะเจอแบบไหน
อืม
น้ำพริกแม่อร่อยจริง
อืม
รอกินเหรอ
รอกินครับ กินยังไงมาก่อน
ทำห่อข้าวให้อเล็กนะ เสร็จแล้ว แมทธิวอิ่มไหมลูก
อิ่มครับ
จะกินขนมเหรอ
กินขนมครับ โอเคทุกคน หาว
โอ้ย สองคำหมด
อืม
ไม่ได้กินนานมากแล้ว
อืมอร่อยมากครับ เริ่มอิ่มครับ
อิ่ม อิ่มแล้วทำไมไม่รอไว้ เราค่อยกิน
รอไม่ได้ครับ
รอไม่ได้ โอ้มันเป็น
มันน่ากิน
เหรอ โอ้ยคักเนี่ยพี่น้อง นี่ กิน นี่แม่ของแม่เหลืออีก ได้กินอีก2วันเนี่ย 2วัน ส่วนอันนี้ก็ เผื่อพ่อมากิน ไม่รู้กลับตอนไหนเหมือนกัน แล้วก็ห่อข้าว เผื่อเล็กมากินอีก แล้วก็ห่อข้าว ก็ได้อยู่ 2ห่อ 3ห่อนู่นเลยนะทุกคน กินด้วยห่อด้วย ก็ทำเผื่อห่อนั่นแหละ ที่ทำเยอะๆนี่คือเผื่อห่อนะ
อืม
ถ้าสมมติว่าพ่อไม่กลับมา พ่อบอกไม่กลับมานี่ก็แม่ก็จะทำแค่นิดเดียวไง
อืม
จะได้ไม่ต้องเผื่อใช่ไหม อันนี้คือถ้าเข้ามาเขาก็จะห่อด้วย
อืม
นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวฝากคลิปไว้สำนีจ้า เดี๋ยวพอกันไหมเนาะจ้ะ ขอบคุณที่รับชมเนาะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ ถูกใจกดไลค์ กดแชร์ให้แน่ ครัวคุณ Somboon Ann Family จ้ะ บ๊ายบาย